สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมเป็นหนึ่งในพนักงานตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ทำงานตั้งแต่วันแรกที่ตลาดหลักทรัพย์เปิดทำการ แต่ก็ได้มีโอกาสมีความโชคดี ที่ได้มาทำงานในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานี้ ซึ่งทำให้ผมมีเรื่องเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกับเรื่องของบทเพลง ที่เกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของเราครับ เมื่อปี 2538 นะครับ ปีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครบรอบ 20 ปี เราทำหนังสือนิทานเรื่องหมูอูดอีทกับกระปุกกายสิทธิ์ เป็นหนังสือนิทานเล่มแรกของตลาดหลักทรัพย์ครับ ภาพวาดและตัวหนังสือในเล่มนี้ได้สร้างจินตนาการและปลูกฝังความคิดให้เด็กๆในวันนั้นเริ่มรู้จักและรักการออม ก่อนจะต่อยอดไปสู่การลงทุนในที่สุดครับ และในปี 2546 ในพิธีเปิดงาน Set in the City ปีนั้นหมูอูดอีทกับกระปุกกายสิทธิ์ก็ได้ถูกเนรมิตให้โลดแล่นเป็นตัวละครบนเวที พร้อมกับบทเพลงที่ทั้งผมและก็ทุกๆคนที่ได้ดูในวันนั้นก็ยังจำได้จนถึงวันนี้ครับ
อุดอิดทำไมซื้อเยอะขนาดนี้เล่า
ก็บอกแล้วไงว่าเงินยังเหลือ พ่อให้ไว้ ใช้ให้มันหมดหมดไปเถอะนะ
พ่อไม่ได้บอกแบบนี้นี่นะจำไม่ได้หรือไงแป๊บนึงนะครับคุณป้ามานี่เลย จำได้ไหม จำไม่ได้สิจะบอกให้พ่อเคยบอกไว้ให้ใช้เงินอย่างเห็นค่าเมื่อได้เงินมาให้เอามาเก็บไว้บ้างอะอย่าฟุ่มเฟือยนักเราต้องเดินทางสายกลางทุกอย่างทุกสตางค์ต้องคิดให้ดี
หมูอูดอีทกับกระปุกกายสิทธิ์เปิดการแสดงรวมกันแล้วเกือบ 50 รอบในช่วง 3 ปีต่อจากนั้นครับ รวมถึงการแสดงบนเวทีหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เสียงเขย่ากระปุกของเด็กๆและก็ผู้ปกครองที่ไปดูละครในแต่ละรอบ เพื่อช่วยกันปราบแม่มดฟองสบู่ยังดังกึกก้องทุกครั้งที่คิดถึงครับ
นี่ไม่ใช่กระปุกธรรมดาแต่มันล้ำค่ากว่าสิ่งใดๆหุ้มด้วยทองคำแต่ว่าภายในงามยิ่งกว่า หน้าเหมือนหมูดูช่างหน้าขันข้างในตัวนั้นจุได้นักหนาเมื่อหยอดสตางค์เศษเหรียญนานาเข้าไป
ต่อมาเรายังมีบทเพลงผ่านละครเวทีชื่อว่าจันเอ๋ยจันเจ้าไม่ขอข้าวขอแกง มีท่อนเพลงที่ประทับใจเช่นกัน หลายคนก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจให้ยั่งยืนจากเพลงเพลงนี้ด้วยนะครับ
เราจะจำเพลงกล่อมนางคุณไว้ในใจค่ะ และจะร้องให้เพื่อนฟังทุกวัน
บ้านเราจะร้องเพลงของคุณทุกวัน ทีเนี้ย พ่อรู้แล้วหรอว่า เงินน่ะซื้อความสุขและมิตรภาพไม่ได้ ถึงเราจะไม่รวย แต่เราก็มีความสุขกันได้ เอามาเริ่มต้นกันใหม่ ตั้งต้นกิจการเล็กๆ แต่ดี ดีไหมแม่
จ้ะพ่อ เราจะบริหารเงินให้อยู่กันอย่างพอเพียง แต่ว่ารักกันให้เพียงพอเนาะ
หนูจะช่วยพ่อแม่กันอยู่อย่างประหยัดค่ะ มีเงินเหลือก็หยอดกระปุกนะคะ
ดีมากลูก ถ้าเงินใหม่ของเราเป็นบริษัทเล็ก ไม่ได้เงินมากมาย
แต่มีเวลาชีวิตสบาย อยู่กับลูกนานๆ
ถึงจะไม่รวยก็ไม่ท้อใจ จะย้ำยิ้มชื่นบาน
ถ้ามีกำไรก็แบ่งเจือจานผู้คน
ใครจะรู้ล่ะ บริษัทเล็กๆในวันนี้ อาจจะได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ในวันหน้าก็ได้นะ
ตลาดหลักทรัพย์ให้การสนับสนุนมูลนิธิต่างๆอย่างต่อเนื่องครับ หนึ่งในนั้นก็คือ มูลนิธิสุกรีเจริญสุข ซึ่งในปี 2558 ก่อนที่เราจะย้ายบ้านมาอยู่บนถนนรัชดาภิเษก มูลนิธิได้ส่งมอบเพลงซึ่งนับเป็นเพลงประจำองค์กรเพลงแรกของพวกเราครับ ในชื่อเพลงหลักทรัพย์หลักใจ ประพันธ์คำร้องโดยอาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี 2536 และทำทำนองโดยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีสากลประจำปี 2559 ครับ
ของเราที่เราให้กันเรื่อยมา ศักดิ์และสี ของเราคือความซื่อสัตย์ ประโยชน์ส่วนรวมของชาติตลาดหลักทรัพย์รักษา ร่วมปฏิญาณสามัคคีเหมือนคำมั่นสัญญา ประโยชน์ประชา นี่คือหัวใจหลักทรัพย์เรา
และในปีต่อมาปี 2559 ครับ พี่จิกหรือครูจิก ประภาสชนสรานนท์ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีสากล ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเรียนวตท.หรือสถาบันวิทยาการตลาดทุน ได้ให้พวกเราชาวตลาดหลักทรัพย์ ส่งคำที่แสดงถึงความเป็นตลาดหลักทรัพย์ และพี่จิกได้ร้อยเรียงให้พวกเราจนได้เพลงรักชาวตลาด ที่กลายเป็นเพลงเรียกพลังยามเช้าในทุกวันทำงานของพวกเราครับ
ฉัน เธอได้มาเจอแทบทุกวัน มาช่วยดันตลาดไทยให้เลิศเลอเพราะรักที่สุดจึงอดจึงทนไม่มีหยุดให้ผู้คนเชื่อใจและไว้ใจ
นอกจากงานที่เราตั้งใจทำแล้วนะครับ พวกเราพนักงานก็มีความสามารถที่หลากหลายครับ เรามีพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ Investory ที่ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินอาคารปัจจุบัน และเพลงที่ใช้กับที่นี่ พนักงานของเราก็ร่วมกันแต่งทั้งเนื้อร้องและทำนองไว้ครับ
Investory มีเรื่องสนุกตั้งมากมาย Investory Investory
ใครไม่รู้คงจะเข้าใจผิดวางแผนการเงินเรื่องง่ายกว่าที่คิดและ
และล่าสุดเมื่อต้นปีนี้ เราได้เพลงเพลงหนึ่งจากกลุ่มโรงบ่มคนดนตรี ลูกศิษย์เขียนเพลงของครูจิกประภาสชนสรานนท์ ซึ่งเป็นเพลงที่มีความหมายที่ดีตรงกับความตั้งใจในงานต่างๆของพวกเรา เราจึงขอนำเพลงนี้มาใช้โดยมีการเติมเนื้อร้องบางส่วนในท่อนแรปโดยทีมพนักงานของเรา เพลงนี้ชื่อว่าเพลงพลังบวกครับ และเราพบว่าเพลงนี้ไม่ใช่แค่เพลงที่ส่งพลังบวกให้พวกเราชาวตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น เราจึงขอนำเพลงนี้มาส่งต่อพลังบวกให้แก่ทุกคนทุกองค์กรในวันนี้ด้วยครับ